ไอ้คำว่า act หรือว่าคำว่าขี้แอ็กเนี่ยผมคาดว่าน่าจะมาจากทับศัพท์ของคำว่า acting ที่แปลว่าแสดงการแสดงก็ acting อะไรเงี้ยอาจจะสื่อความหมายถึงพวกที่ทำท่าทางบุคลิกเหมือนตัวเองอยู่ในละครหรือภาพยนตร์ยังไงอย่างนั้น ไม่ใช่พวกเบียวนะ act เนี่ยมันจะแสดงออกมาทางท่าทางซะส่วนใหญ่ ก็แบบว่าคือกลายเป็นคน act โดยที่ไม่รู้ตัวอืมข้อมูลจากเว็บเรือนไทยวิชาการ ดอท คอม ซึ่งเป็นเว็บบอร์ดที่เอาไว้แลกเปลี่ยนพูดคุยกันถึงภาษาวรรณคดีและก็เรื่องต่างๆของความเป็นไทย โดยกระทู้หนึ่งได้ตั้งหัวข้อว่าคำไทยที่ไม่ค่อยรู้จักกันแล้ว โดยความคิดเห็นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ได้บอกไว้ว่า แอคอาร์ตเนี่ยเป็นศัพท์ประมาณปี สองสี่เก้าห้า ประมาณว่าเย่อหยิ่งมากกว่าเบ่ง เมื่อหญิงสาวเดินเชิดผ่านชายหนุ่มไป ก็อาจจะมีคำลอยมาว่าแอคอาร์ตชายหนุ่มแต่งตัวหล่อเป็นพิเศษ เดินผ่านกลุ่มสตรีโดยไม่แสดงอาการความสนใจ ก็จะได้รับคำชมเชยเช่นว่านี้ด้วยกันค่ะ ถ้าถามว่าถูกต้องอย่างไรไม่รู้ครับ <laughs> ที่เกริ่นมาแบบนี้เนี่ยเพราะผมกำลังจะพูดถึงการ์ตูน animated series ของ DC เรื่องหนึ่งที่ตัวละครในเรื่องเนี่ยจะ act ทำหน้าตึง หยิ่งผยอง ดึงหน้ากันตลอดทั้งเรื่อง แต่สนุกชิบหายเลยนะเว้ย Young Justice ครับ Intro Young Justice เนี่ยเป็นซีรีส์ animated สัญชาติอเมริกา ถูกผลิตและมาฉายทาง Cartoon Network แต่อำนวยการสร้างและจัดจำหน่ายโดย Warner Brothers เจ้าเก่าผู้ถือลิขสิทธิ์ตัวละคร DC ทั้งหมดนั่นแหละครับ ตัวซีรีส์ถูกพัฒนาตั้งแต่ปี สองพันเก้า โดยแซม ลิกิเตอร์ ผู้บริหาร Cartoon Network และ Warner Animation ผู้ที่เคยปลุกปั้นซีรีส์ฮิตอย่าง Teen Titans มาแล้ว เขามีแผนที่จะอยากสร้างภาคต่อ และอยากจะให้มันเป็นอะไรที่ดูแบบว่าโตขึ้นมากกว่าเดิม จึงได้เรียกแบรนดอน เวตติผู้กำกับแอนิเมชันที่ในตอนนั้นเนี่ยกำลังยุ่งอยู่กับงาน masterpiece อย่าง Batman Under the Red Hood และ Greg Weisman ผู้ที่เคยผ่านผลงานดังๆอย่าง Gargoyles Max Steel และ The Spectacular Spider-Man ทั้งสองมีความคิดที่สร้างสรรค์และแหวกแนว ซึ่งถูกใจแซมริเกเตอร์มาก โดยหลังจากที่ถูกเรียกตัวมาแล้วเนี่ย พวกเขาได้ระดมสมองและพัฒนาโปรเจกต์ไปกัน จนอาจจะแหวกแนวไปไกลซะบ้าง โดยโปรเจกต์ที่ว่าเนี่ย จากการที่จะสร้างภาคต่อของการ์ตูนทีไททันกับเลือกที่จะโฟกัสที่ตัวละครเดียว ให้กลายเป็นซีรีส์ฉายเดี่ยวไปเลย จึงได้เกิดโปรเจกต์ Nightwing The Animated Series และจะเป็นการนำตัวละครเก่าๆของทีไททันเข้ามาแจมเป็นพักๆแต่ไปๆมาๆเนี่ยการทำภาคต่อมันอาจจะไม่ค่อยมีอิสระสักเท่าไหร่เพราะจะหยิบจับหรือจะทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีการอ้างอิงถึงภาคเก่า จนทั้งสองเนี่ยได้มีการหยิบยกหัว comic Young Justice ขึ้นมานำเสนอ แต่จะเป็นการหยิบแค่ชื่อมาใช้เฉยๆนะครับ แล้วก็จะเอามาเขียนดัดแปลงใหม่ทั้งหมด คือใหม่หมดจริงๆอะทั้งต้นกำเนิดของตัวละครแล้วก็หลายๆอย่างอะนะ อืม แล้วก็เป็นอันจบที่ชื่อ Young Justice ซึ่งจะใช้สมาชิกเดิมของต้นฉบับ comic เลยครับ แต่จะมีการเพิ่มตัวละครใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆ บางตัวละครก็ไม่ได้อยู่ด้วยซ้ำนะ แต่ก็นั่นแหละ โอเค โดยซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นการติดตามชีวิตของเหล่าฮีโร่วัยรุ่นยุคใหม่ โดยจะถูกส่งไปทำภารกิจรองง่ายๆ ในช่วงที่ Justice League เนี่ยไปทำภารกิจใหญ่ระดับโลก แต่เอาจริงพอมาดูกันแล้วเนี่ยภารกิจของ Young Justice เนี่ยมันก็ยิ่งใหญ่หมดแหละครับ แต่พวกพี่ใหญ่เนี่ยเขามองข้ามกันหมดเลย อารมณ์แบบ เฮ้ยซุปสปอร์ตมาสเตอร์มันจะระเบิดดวงจันทร์ว่ะ ไปปะ ใครวะ ไม่รู้จักอะส่งเด็กๆไปทำงานแล้วกัน ซุปครับ มีคนเห็นเล็กลูเทอร์เยี่ยวลงทะเล
ไอสัตว์รีบส่งเด็กไปจับมันเลย
โดยผมจะขอเล่าเนื้อเรื่องของช่วงแรกของซีรีส์เนี่ยนะครับว่าแบบว่าสมาชิกกลุ่มหรืออะไรเงี้ยมันเกิดมาจากอะไรต้นกำเนิดมันยังไง ซึ่งฉากแรกเนี่ยก็จะเปิดมาที่วันประกาศอิสรภาพครับซึ่งเป็นวันที่เหล่า sidekick ของเหล่าซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยจะได้ถูกแต่งตั้งแล้วก็ประกาศว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกหลักของทีม Justice League เต็มตัว โดยจะมี robin kid flash อควาแรตแล้วก็สปีดี้แต่เมื่อทุกคนมาถึงที่ Hall of Justice เนี่ยสปีดี้ที่เป็น sidekick ของกรีนแอโร่นะกลับไม่พอใจเพราะคิดว่านี่มันเป็นแค่คำพูดในเชิงพิธีการเฉยๆอะซึ่งทั้งสี่อะก็ไม่ได้เข้าเป็นสมาชิกหลักของลีกจริงๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสปีดี้ก็จะมีปากเสียงกับเหล่าพวกรุ่นใหญ่และสปีดี้ก็ตัดสินใจว่าเขาขอเลิกเป็น sidekick ให้กับกรีนแอโร่และตัดสินใจว่าจะฉายเดี่ยวทำงานคนเดียวว้าววินาทีต่อมาเนี่ยสัญญาณเตือนเหตุร้ายก็ได้ดังขึ้น มีการแจ้งเตือนพร้อมกันถึง สอง ภารกิจ ภารกิจแรกคือที่ศูนย์วิจัยโครงการแคสมัสได้เกิดระเบิดและมีเหตุเพลิงไหม้ขึ้น กับอีกภารกิจหนึ่งเนี่ยพ่อมดวอลตันใช้เครื่องรางแห่งอาร์เคนบดบังดวงอาทิตย์เอาไว้ พวก Justice League เนี่ยจึงได้เลือกภารกิจของวอลตันเพราะดูว่ามันจะร้ายแรงกว่าเหตุไฟไหม้อะนะ แบทแมนจึงได้สั่งให้เด็กๆรอที่นี่จนกว่าจะเสร็จภารกิจตัว robin เนี่ยก็อยากรู้ว่าโครงการแคสมัสเนี่ยมันคืออะไรเลยลองแฮกเข้าคอมพิวเตอร์ของลีกเล่นๆแล้วค้นดูว่าพิกัดของเหตุเพลิงไหม้เนี่ยมันอยู่ที่ไหนพอได้พิกัดมาแล้วทั้ง สาม คน robin kid flash อควาแรตตัดสินใจว่าจะมุ่งหน้าไปดับไฟที่นั่นเพื่อแบ่งเบาภาระให้กับ Justice League แต่เมื่อไปถึงเนี่ยพวกเขาก็กลับพบว่าที่นี่มันไม่ใช่ศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์ธรรมดา มันมีเหล่าเอเลี่ยนซ่อนอยู่ใต้ตึกนับจากพื้นดินลงไปกว่า ห้าสิบ ชั้น เหล่าเอเลี่ยนพวกนี้คือจีโนมอร์ฟเป็นเอเลี่ยนที่มาแอบสร้างกองทัพและวิจัยอาวุธสัตว์ประหลาดอะไรหลายๆอย่างเนี่ยอยู่บนโลกมนุษย์พวกมันสามารถควบคุมจิตใจคนได้หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือการเดียนฮีโร่รักความยุติธรรมถือโล่เป็นอาวุธก็คล้ายๆแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ robin kid flash และอควาแรตหลบหนีจากการจับกุมของการเดียนเข้าไปในชั้นที่ลึกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปเจอเข้ากับงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยต้องถึงกับอึ้งเลยซูเปอร์บอยครับ ตัวซูเปอร์บอยเนี่ยคือร่างโคลนที่เกิดจาก ดี เอ็น เอ ของ Superman อควาแรตสั่งให้ robin แฮกเข้าระบบเพื่อปลดปล่อยเขาออกมา แต่พอซุปน้อยได้ลืมตาดูโลกเนี่ยเขาก็มาเจอกับทั้ง สาม คน แล้วก็ได้พุ่งเข้าซัดหน้ามนุษย์ปลาก่อนเลย <laughs> โอเค ทั้ง สาม พยายามช่วยกันหยุดซูเปอร์บอยแต่ก็ทำอะไรชาวคริปโตเนียนไม่ได้มากทำให้ทั้งสามได้ถูกจับตัวไปดรเดสมอนด์ซึ่งเป็นหัวหน้าโครงการแคสมัสได้ติดต่อไปยังกลุ่มนิรนามนามว่า The Light เพื่อแจ้งข่าวการบุกรุกและขอคำแนะนำว่าจะเอาไงกับเด็กทั้งสาม The Light จึงตัดสินใจว่าให้โคลนร่างทั้งสามไว้ส่วนร่างต้นนั้นให้กำจัดทิ้งไปอควาแรตพยายามเจรจากับซูเปอร์บอยเพื่อให้ปล่อยพวกเขาไปแต่ซูเปอร์บอยเนี่ยมองว่าจีโนมอร์ฟเป็นเหมือนกับพ่อที่คอยเลี้ยงดูและสอนทุกอย่างให้กับซูเปอร์บอยและเหตุผลที่สร้างเขาขึ้นมานั้นก็เพื่อแทนที่ Superman และเป็นสิ่งที่ดีกว่า Superman ทั้งสามเมื่อได้ฟังซูเปอร์บอยเล่าเนี่ยจึงคิดได้ว่าซูเปอร์บอยเนี่ยก็แอบปลื้ม Superman อยู่นิดๆนะจึงได้ยื่นข้อเสนอว่าถ้าพวกเขาออกไปได้เนี่ยก็จะพาซูเปอร์บอยไปรู้จักกับ Superman ได้นะนั่นทำให้ซูเปอร์บอยเกิดความลังเลในใจแต่การสนทนาก็ถูกหยุดไว้ด้วยโดยดรเดสมอนด์เขาสั่งให้ซูเปอร์บอยกลับห้องไปซะแล้วเริ่มกระบวนการโคลนนิ่งเด็กทั้งสามตรงนี้เนี่ย robin จะเล่นมุกว่าถ้ำค้างคาวก็มีคนเยอะแล้ว <laughs> ก็จริงอควาแรตที่รู้ว่าซูเปอร์บอยเนี่ยมีหูทิพย์จึงได้ลองพูดปลุกใจดูอีกสักครั้งว่าแบบให้ลองคิดดีๆถ้าเป็น Superman เนี่ยเขาจะทำยังไงกับเหตุการณ์ตรงนี้ซูเปอร์บอยจึงตัดสินใจว่าจะปลดพันธนาการของทั้งสามและพาทุกคนหนีออกจากแคสมัสรอบนี้เนี่ยง่ายกว่าตอนแอบเข้ามาเยอะเลยเพราะซุปน้อยของเราเนี่ยเป็นตัวแท้งคอยกันเหล่าเอเลี่ยนให้ระหว่างที่เด็กทั้งสามกำลังหนีออกจากแคสมัสเนี่ยดับบิเล็กที่เป็นหัวหน้าคอยสั่งการเหล่าจีโนมอร์ฟทุกตัวได้เข้ามาระบายความในใจให้กับพวกเด็กๆฟังว่าความจริงแล้วดับบิเล็กเนี่ยเป็นคนวางเพลิงเพื่อเรียกเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ให้เข้ามาเจอกับโครงการแคสมัสแต่กลายเป็นเหล่าเด็กๆเนี่ยได้เข้ามาเจอพวกเขาแทนพอดับบิเล็กคิดว่าซูเปอร์บอยเนี่ยจะเป็นคนที่จะปลดปล่อยเหล่าจีโนมอร์ฟให้เป็นอิสระจากดรเดสมอนด์และเดอะไลท์ซูเปอร์บอยสัญญาว่าจะพาทุกคนไปสู่อิสระและอยู่ที่ดินแดนพันธสัญญาดังที่เหล่าจีโนมอร์ฟได้ตั้งฝันไว้ ดรเดสมอนด์เมื่อรู้ว่าไม่มีใครอยู่ข้างตน จึงได้ดื่มยาจากโปรเจกต์บล็อกบัสเตอร์และกลายเป็นเดอะฮักกระโดดซัดหนึ่งหนึ่งกับซูเปอร์บอยแต่รอบนี้เนี่ยซูเปอร์บอยแทงคนเดียวไม่ไหวครับ robin kid flash และอควาแรดจึงคอยซับหลังให้สุดท้ายทั้ง สี่ ก็ได้ตบดรเดสมอนด์ลงได้ Superman และเหล่าจัสติสลีกมาพบเด็กๆเข้าตัวซูเปอร์บอยเนี่ยพยายามเข้าหา Superman แต่ก็ไม่เป็นผลครับพี่ซุปใหญ่ไม่ยอมรับในตัวซุปน้อยเลยและปล่อยให้พี่แบทเนี่ยเป็นคนเคลียร์เรื่องทั้งหมดอควาแรด robin kid flash และซูเปอร์บอยตัดสินใจว่าจะตั้งทีมใหม่เป็นของตัวเองแบทแมนก็แบบอ่ะโอเคอยากทำอะไรก็ทำหาฐานทัพให้ผมสั่งให้เรดทอร์นาโดเป็นผู้ดูแลเด็กทั้งหมดแล้วก็ได้เผยสมาชิกคนที่ห้าของทีมหลานของมาเชียนแมนฮันเตอร์มิสมาเชียนรวมกันเป็นห้าคนออกปฏิบัติการ เย่ที่ผมเล่ามาเนี่ยน่าจะประมาณสองตอนแรกซึ่งเป็นการเกริ่นนำของฮีโร่เยาวชนขี้แอคทั้งห้า <laughs> พวกคุณอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าแบบมันแอคกันตรงไหนวะมันแอคขนาดนั้นเลยเหรอจริงๆแอคทุกตัวคนแรกที่ผมมองว่าแบบว่าแอคจริงเนี่ยก็คือพี่ซุปของเรานี่แหละแอคตลอดทั้งซีซั่นไม่คุยไม่จอยไม่ยิ้มแล้วก็อาจจะใช่ครับว่า Superman ในเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยอาจจะถูกนำมาตีความเป็นคนแบบหัวรุนแรงเผด็จการไม่ค่อยเข้าใจในมนุษย์โลกแต่ในการ์ตูนยังจัสติสเนี่ยคือแบบมันยิ่งกว่านั้นอีกอะมันแบบเป็นหัวหน้าที่ไม่คุยไม่คุยไม่คุยอะทำตัวน่ารำคาญชิบหายอะแบบ <laughs> งี่เง่าดีว่ะแบทแมนเนี่ยกลายเป็นพี่โอคอยปลอบน้องๆที่โดนพี่วากด่ามาเลยนะเว้ยคือมันงี่เง่าจริงงี่เง่ากว่าทุกเวอร์ชันที่ผมคิดว่าเคยดูมาเออโอเคเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างความแอคของเราตัวละครหลักทั้งห้าให้ฟังแล้วกันเริ่มจาก robin เด็กปั้นแบทแมนครอบครัวนี้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความแอคอยู่แล้วครับคนห่าอะไรใส่แว่นตลอดเวลาแต่กลายเป็นว่าแบทแมนเวอร์ชันนี้เนี่ยแทนที่จะเป็นคนเคร่งขรึมกลับกลายเป็นแบบคนมีเหตุผลนะไม่ซึนเดเละเหมือนเวอร์ชันก่อนคนต่อมาเนี่ยอควาแรดคนนี้แอคจริงทำเข้มอืมเจ้าเข้มจริงแล้วก็ขรึมทั้งเรื่องแต่ก็เข้าใจได้เพราะตัวนี้เนี่ยเป็นแบบว่าเปรียบเสมือนเป็นหัวหน้าห้องของเราเด็กๆก็ต้องแบบมีความเป็นผู้นำหน่อยๆนะคนต่อมาเนี่ย kid flash คนนี้ก็จะแบบว่าไม่ได้แอคขนาดนั้นนะเป็นตัวโจ๊กของกลุ่มดูจะมีอารมณ์ขันมากที่สุดในเรื่องแล้วแต่ก็จะถ้าจะพูดถึงเรื่องแอคเนี่ยก็แอคอยู่นะแอคซูเปอร์บอยไอ้นี่แอคจริงแอคสุดเลยแอคแบบน่ารำคาญอะคือเหมือนแบบว่ามันมองว่า Superman มี character เป็นยังไงอะมันก็จะทำตาม Superman ทุกอย่างอะกลายเป็นแบบว่าเด็กน้อยมากมีปัญหาตลอดเดาอารมณ์ไม่ถูกเลยเจอสาวครั้งแรกยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แต่พอผ่านไปไม่ถึงนาทีเนี่ยเอาไปด่าเขาเฉย <laughs> คนสุดท้ายของสมาชิกหลักเนี่ยมิสมาเวลหลานสาวของมาเชียนแมนฮันเตอร์นี่น่าจะนับได้ว่าเป็นแสงสว่างคนเดียวของทีมเลยไม่สิของเรื่องเลยแล้วกัน ไม่แอคไม่เก๊กท่าแถมไม่ว่าเธอจะทำอะไรเนี่ยก็น่ารักอะ <laughs> แค่เธอพูดประโยคติดตัวของเธอ
Hello, Megan.
ก็ฆ่าตัวร้ายทั้งเรื่องได้เลยนะเว้ยน่ารักจริงน่ารักน่ารักเว้ยดูความให้ของเธอดิมันส่งผลกับแฟนๆที่ชอบเรื่องนี้มากๆนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่แฟนคลับส่วนใหญ่ของการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงนะ เพราะใครๆเนี่ยก็อยากเป็นเมแกนนอกจากเธอจะน่ารักแล้วเธอยังเป็นสมาชิกหญิงคนเดียวอยู่ท่ามกลางเหล่าชายแท้ขี้แอ็คด้วยโอเคผมรู้จักการ์ตูนยังจัสติสครั้งแรกเนี่ยจากช่องตูนามิช่องการ์ตูนที่จะเอาการ์ตูนจากอเมริกามาฉายในโซนบ้านเราการ์ตูนในช่องก็จะแบบแนวๆการ์ตูนเน็ตเวิร์กบูมแมลงอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่การ์ตูนของตูนามิเนี่ยจะเน้นไปที่แนวต่อสู้เด็กผู้ชายและส่วนใหญ่เช่นเบนเทนฮีโร่ DC มาเวลดราก้อนบอลบาคุกันอะไรอย่างเงี้ยไว้มีโอกาสผมจะพูดถึงช่องนี้นะโอเคกลับมาที่พวกขี้แอ็คต่อ เราเล่นเราเล่นคุณอาจจะคิดว่าแบบว่าเฮ้ยไอ้เจ้าของช่องเนี่ยมันด่าการ์ตูนเรื่องนี้อะไรนักหนาวะคำขี้แอ็กสองคำก็ขี้แอ็กมันไม่ชอบหรือไงวะตรงกันข้ามเลยครับผมชอบการ์ตูนเรื่องนี้มากบรรดาเหล่า animated ฝั่งอเมริกาเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบการ์ตูนเรื่องนี้เป็นอันดับต้นๆเลยครับการ์ตูนมันค่อนข้างแบบจะทะมึนทะมึนคึมๆแต่ก็ไม่ได้ dark นะเพราะยังไงมันก็อยู่ในเรท พี จี สิบสามมันคือถ้าผมจะขอยกตัวอย่างอารมณ์ของ Young Justice มันก็จะให้อารมณ์คล้ายๆกับตอนที่เราดูเบนเทนตอนโตครับคือคุณจำตอนที่ดูเบนเทนตอนเด็กได้ไหมไอ้ภาคเด็กเสื้อขาวอะตอนดูเบนเทนอารมณ์มันก็จะแบบตลกสนุกดูเรื่อยๆไม่ต้องคิดอะไรมากแต่พอเข้าสู่ภาคต่อเนี่ยที่ใส่เสื้อเขียวอะมันค่อนข้างที่จะแบบมีความเข้มข้นสูงจริงจังขึ้นแล้วก็เล่นประเด็นที่โตขึ้นอารมณ์ของ Young Justice เนี่ยเป็นแบบเดียวกันเลยครับมีอารมณ์ขันเล็กน้อยถึงน้อยมากเน้นที่เสียงซาวแท็กมันหม่นมี background เป็นตอนกลางคืนส่วนใหญ่ทำหน้าจริงจังกันตลอดทั้งเรื่องมันเหมือนมากจริงๆอ่ะจนผมคิดว่า Young Justice เนี่ยมีทีมงานของเบนเทนมาออกแบบด้วยหรือเปล่าแต่พอผมไปเช็คข้อมูลดูเนี่ยกลับไม่มีทีมงานของเบนเทนอยู่ใน Young Justice เลยแต่ทีมงานบางส่วนของ Animated เนี่ยคือทีมงานที่ผ่านงาน Avatar The Last Airbender มาซะมากกว่าพอเทียบงานภาพดูแล้วมันก็แบบเออเหมือนจริงๆแหละและนั่นก็ยืนยันได้ว่าฉากแอคชั่นในเรื่องเนี่ยแม่งก็แบบถึงพริกถึงขิงจริงๆอ่ะดีจริงๆถึงจะแอคหน่อยนะแต่ดีโคตรดีแบบเท่เท่มากอ่ะผมว่าทางในเรื่องฉากต่อสู้หลายๆฉากเนี่ยดูสนุกกว่าซีรีส์คนแสดงบางเรื่องสิส่วนตัวนะส่วนตัวตอนที่ผมดูผ่านตูนามิเนี่ยผมได้ดูแค่แบบบางตอนอ่ะข้ามๆไปคือไม่ได้เรียงตอนอะไรจริงจังจนกระทั่งผมได้สมัคร Netflix ครั้งแรกเมื่อตอนปี สองพันสิบเจ็ด หรือ สองพันสิบแปดนี่แหละจำไม่ได้มันมีการ์ตูน Young Justice ให้ชมถึงสองซีซั่นแต่ก็แค่สองซีซั่นนะไม่มีการทำต่อมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ทั้งที่ตอนจบเนี่ยมันค้างคามากแล้วก็แบบว่าได้รับความนิยมสุดๆเลยโดยทางเกรกไวท์แมนเนี่ยได้ออกมาบอกผ่านรายการพอดแคสต์รายการหนึ่ง The Hip Hop Nerd ในมกราคมปี สองพันสิบหก ว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันได้รับความนิยมมากๆก็จริงแต่มันก็ได้รับความนิยมในหมู่ของวัยรุ่นสาวซะมากกว่าคือมีแต่ผู้หญิงดูอะเหตุผลก็อย่างที่ผมบอกอะเขาน่าจะอินกับการเป็นเมียแกนที่มีหนุ่มๆล้อมรอบอะไม่อินได้ไงก็ดูตัวละครแม่งหล่อขนาดนี้ ซึ่งทางบอร์ดบริหารเนี่ยก็ไม่ต้องการให้เป็นเช่นนั้นครับเพราะว่าของเล่นเนี่ยมันขายไม่ได้ในเมื่อคนดูมันเป็นผู้หญิงอ่ะเขาก็แบบไม่ซื้อของเล่นผู้ชายหรอกจึงได้ทำการตัดจบ Young Justice จบที่แค่ซีซั่นสองและแทนที่ด้วย Teen Titans Go ครับ <laughs> และในเดือนถัดมาเนี่ยเกรกยังออกมาโพสต์ทวิตเตอร์เพื่อประชาสัมพันธ์ในโอกาสที่ Young Justice เนี่ยได้เข้า Netflix อีกครับซึ่งเกรกได้พูดในเชิงติดตลกว่าเออเนี่ยตอนนี้ Young Justice เนี่ยลง Netflix แล้วนะถึงสองซีซั่นเลยใครที่ตอนนั้นถามถึงซีซั่นสามเนี่ยก็ช่วยไปอุดหนุนหน่อยไปช่วยกันดูใน Netflix หรือจะซื้อ Blu-ray ก็ได้นะนั่นทำให้เหล่าแฟนๆเนี่ยช่วยกันปลุกระดมในการดูแล้วก็ซื้อ Blu-ray ตามที่เกรกได้บอกกระแส Young Justice เนี่ยจึงได้กลับมาพูดถึงอีกครั้งทั้งทีมงานและก็ผู้มีส่วนร่วมกับโปรเจกต์นี้เนี่ยถูกเหล่าแฟนๆเข้ามาถาโถมกันใหญ่เลยว่าแบบว่าความเป็นไปได้ของซีซั่นต่อไปเนี่ยมีโอกาสอยู่ไหมแต่ทุกคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแบบไม่รู้แล้วก็ไม่มีหรอกยังไงมันก็ไม่ทำแล้วจนกระทั่งเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบหก ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการที่จะสร้าง Young Justice ซีซั่นสามโดยแซมลิเกสเตอร์เนี่ยผู้เป็นตัวตั้งตัวตีให้กำเนิด animated เรื่องนี้ได้ออกมาขอบคุณแฟนๆที่มีความรักแล้วก็เหนียวแน่นกับซีรีส์เรื่องนี้อย่างล้นหลามโดยทางเราเนี่ยจะมีการอัปเดตงานอย่างต่อเนื่องแน่นอนแต่กว่าจะได้ดูจริงๆเนี่ยก็ปาไปนู่นปี สองพันสิบเก้า และจะมีการนำซีรีส์เรื่องนี้ไปลงเป็น Exclusive ให้กับ hbo max ซึ่งบ้านเราไม่มี ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยยังมีการประกาศสร้างซีซั่นสี่อีกนะ แต่ก็ฉายแค่ Max อะเหมือนเดิมอืมทำให้ความสนใจในซีรีส์เรื่องนี้ของผมเนี่ยนะลดลงอย่างมากแบบผมก็ไม่ติดตามข่าวอะคือสนใจไหมก็สนใจ แต่ว่ามันไม่มีให้ดูอะแต่ Netflix เนี่ยก็เหมือนรู้ครับ โดยวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยไม่นานนี้เอง มีการเพิ่ม Young Justice เข้ามาถึง สาม ซีซั่นพร้อมภาคไทยด้วยนะ แต่ไม่มีซีซั่นสี่คือกักไว้แหละแบบอ๋ออยากดูเหรอมาซี่มาซี่มาต่อที่ Max แต่บ้านกูมันไม่มีไงปะโถตัวผมไม่รอช้าครับใส่แบบรวดเดียวสามซีซั่นจบเลยพอได้กลับไปดูแล้วมันก็แบบมันชิบหายอะในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยผมว่าซีซั่นหนึ่งนี่แหละดีสุดแล้วค่อนข้างที่แบบว่า the best อะการันตีโดยรางวัล Emmy Award ด้วยนะเนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะแบบตื่นเต้นอะคาดเดาอะไรไม่ได้เลยอย่างฉากแรกเนี่ยที่เปิดตัวมา sidekick สี่คน คนดูก็จะแบบ สี่ คนนี้แหละคือสมาชิกหลักแต่เปล่าครับสปีดี้ไปตั้งแต่ฉากแรกเลยแถมเปลี่ยนชื่อเป็น Red Arrow ด้วยนะเรื่องความสัมพันธ์ของตัวละครเนี่ยก็เล่นได้แบบสนุกมากชีวิตวัยรุ่นที่อยู่ร่วมกันแบบใช้ชีวิตร่วมกันเอากันไปเอากันมาแต่มันก็เป็นการ์ตูนเด็กอะมันไม่มีฉากอย่างว่าหรอกอืมความสัมพันธ์ของตัวละครในทีมมันให้ความรู้สึกแบบเหมือนเรากำลังนั่งดูซิทคอมเรื่อง Friends อยู่อะที่แบบเหมือนจะเป็นเพื่อนกันแต่ก็รักกันแต่ก็เป็นแค่เพื่อนนั่นแหละใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันพัฒนาความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันครับผมโอเคในทางฝั่งของตัวร้ายนะก็ถือได้ว่าคนมาทั้ง DC เลยครับ แต่หลักๆเด่นๆเนี่ยก็จะเน้นไปที่ Lex Luthor Swordmaster Cersei ส่วนมากในการนำเสนอตัวร้ายเนี่ยก็จะเป็นการหยิบยกตัวร้าย no name ที่ไม่เป็นที่รู้จักมากครับ แบบบางตัวเนี่ยคะแนนความนิยมติดลบเลยครับ คือผมไม่รู้จักเลยอะแล้วผมไป search ดูอะมันก็ไม่มีข้อมูลด้วย ตัวพวกนี้เนี่ยยังจัสติสเล่นหยิบมาแบบว่าปั้นใหม่ซะคนดูอย่างเราๆเนี่ยอยากจะรู้ประวัติแต่ละตัวเลยครับยกตัวอย่างเช่น Sportsmaster เนี่ยถ้าไปนั่งค้นหาประวัติมันจริงๆเนี่ยแม่งแบบโคตรไม่มีข้อมูลอะไรเลยอะใน comic นี่แบบว่าเปิดมาแบบตัวร้ายกิ๊กก๊อกเกรด B แบบถึงขั้นต่ำๆเป็น F เลยก็ได้มั้งคือตอนผมค้นดูเนี่ยข้อมูลส่วนใหญ่อะมาจากการ์ตูนเรื่องนี้ด้วยซ้ำเป็นนักฆ่าวายร้ายที่มีความเชี่ยวชาญในกีฬาทุกชนิดตามชื่อนะ Sportsmaster ใช้ทักษะกีฬาต่างๆในการต่อสู้โหยอะไรวะเนี่ยแต่ Young Justice เนี่ยเล่นออกแบบตัวนี้ซะแบบว่านักวางแผนนิ่งสุขุม แล้วก็อย่าลืม act ด้วยนะฉลาดเป็นกฎเก่งแบบรับมือยากนึกว่าเดสโตเหอะอวยแหละอวยจริง ก็อย่างที่บอกครับซีซั่นหนึ่งผมให้เป็น the best เลยดีแบบโคตรดีจริง Easter egg ก็เยอะมุกตลกที่แอบใส่มาก็แบบว่าคือมันเป็นมุกแบบหน้าตายอะเยอะมาก ซึ่งผมโดนเส้นกับอะไรพวกนี้มากๆเลยครับนั่นแหละพอเริ่มซีซั่นสองนะส่วนตัวผมว่ามันก็ไม่แย่นะ แต่มันก็แบบไม่ดีเท่าอันแรกอะแต่พอมาซีซั่นสองเนี่ยเขาดันใส่สุดจนแบบผมว่ามันก็สุดไปหน่อยอะนะสุดจนจำซีซั่นแรกไม่ได้เลยอะคือถ้าไม่มีชื่อ Young Justice แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นเรื่องอื่นเนี่ยผมก็เชื่อนะ ทั้งตัวละครความสัมพันธ์ในทีมเปลี่ยนใหม่หมดเกลี้ยงแบบจนผมว่ามันก็ก็เยอะไปนั่นแหละ เรื่องจะเล่าถึง ห้า ปีหลังจากจบซีซั่นหนึ่งสมาชิกเก่าที่เหลือก็มีแค่ซูเปอร์บอยมิสมาเชียนแล้วก็ robin ที่อัปเกรดเป็น nightwing ด้วย เอาจริงก็เหลือแค่ซูเปอร์บอยกับมิสมาเชียนนั่นแหละเพราะ nightwing ก็เหมือนกับไปทำงานในส่วนของ Justice League รุ่นใหญ่ซะมากกว่า ส่วนคนอื่นเนี่ยก็จะไปทำหน้าที่ของตัวเอง จะมีการวนเวียนกลับมาเล่าเหตุการณ์ระหว่าง ห้า ปีที่ผ่านมาว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าเพราะซีซั่นหนึ่งเนี่ยมันสร้างมาตรฐานไว้ดีเกินไปอะจนพอผู้พัฒนาเขามาทำซีซั่นสองคงคิดว่าอยากจะแบบยกระดับแหละให้มันสนุกขึ้น มันก็สนุกนะ แต่ผมคิดว่าถ้าคนที่เขายังอินในซีซั่นแรกอะอาจจะต้องปรับจูนเล็กน้อยสักหน่อยสำหรับการดูซีซั่นสองแต่พอซีรีส์ดำเนินไปถึงจุดหนึ่งอะในจุดที่คนดูแบบว่าปะติดปะต่อเรื่องได้อะนะมันก็เริ่มที่จะแบบ twist plot twist ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก แล้วถ้าเกิดเราเริ่มที่จะปรับตัวเข้ากับซีรีส์เรื่องนี้ได้แล้วอะแม่งก็ยัง twist ขึ้นไปอีกอะจนตัวละครบางตัวในเรื่องมันถึงขั้นออกมาพูดว่ามึงทำอะไรกันอยู่เนี่ยเมื่อถึงจุดนั้นเนี่ยมันทำให้ตอนที่ผมดูครั้งแรกอะเริ่มมีความรู้สึกกลัวว่าเออมึงจะไม่ไปถึงจุดนั้นใช่ไหมแต่ใช่ครับเขาทำถึงอารมณ์ในการดูซีซั่นนี้เนี่ยผมให้เหมือนกับ Infernal Affair อะไรประมาณนั้นเลยอะถึงเกินแต่ก็นั่นแหละยิ่งทำยิ่งขายของเล่นไม่ได้ซีซั่นต่อไป Cartoon Network จึงสั่งพับเก็บยาวๆเลยครับก็เพราะเด็กมันไม่ดูอะเลยหันไปทำ Teen Titans Go แทน <laughs> อะไรของมึงวะเนี่ย แต่ทองคำไม่ว่าจะผ่านไปสักกี่ปี มันก็ยังเพิ่มมูลค่าในตัวของมันครับ DC เลือกที่จะขุด Young Justice เอามาปัดฝุ่นใหม่ในซีซั่นสามพร้อมผู้สร้างเดิม Young Justice ซีซั่นสามค่อนข้างที่จะ dark ครับ ให้อารมณ์เงียบเหงาหดหู่แปลกๆ แทบจะแบบไม่ตลกเลยอะถ้าเทียบกับซีซั่นแรกอะนะ เท่าที่เห็นมีตอนเดียวเองมั้งที่จะเล่าถึงแก๊งแอโร่เหมือนเป็นตอนที่จะให้คนดูได้พักอะได้ผ่อนคลายสักแป๊บหนึ่งก่อนที่จะไปรับชมความตึงเครียดต่อ เอาจริงตามสไตล์ของทีมงานชุดนี้อะคือเขาอยากทำอะไรเขาก็ทำอะพยายามเขียนบทให้ไปไกลที่สุดให้คนดูแบบเดาทางไม่ได้อะ <laughs> ซีซั่นนี้ก็จะแบบเน้นไปที่ชาติพันธุ์ศาสนามากขึ้น แต่ไม่ woke นะ ผมว่าไม่ woke เลย ไม่แย่ เพลินๆ ผมให้อารมณ์ในการดูซีซั่นสามเนี่ย คล้ายๆกับการดู Invincible ของ Prime นะ ซึ่งถือว่าดี ตัวละครชุดเก่าก็อยู่กันค่อนข้างครบอะแต่เขาจะเน้นไปที่การฝึกชุดใหม่มากกว่า เพราะว่าตัวละครหลักเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโต โตเกินที่จะใช้คำว่า young ได้แล้วด้วยซ้ำภาระมากขึ้น ความสัมพันธ์ที่ยกสูงขึ้น แต่ถ้าคนที่เป็นแฟนและติดตามแฟรนไชส์นี้มาตั้งแต่ซีซั่นแรกเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างผิดหวังนะกับการกลับมาและทิศทางของซีรีส์โดยเฉพาะตัวละครมิสมาเชียน <laughs> คนสวยของผมจากซีซั่นแรกเนี่ยแม่งกลายเป็น Ancient One ไปซะแล้วแต่ไม่ใช่ว่ามันไม่ดี มันก็ดี มันก็ดีในตัวของมันนะแต่มันก็สามารถทำให้ดีมากกว่านี้ได้นะครับ ส่วนตัวนะ ซึ่งโชคดีด้วยที่ผู้สร้างเนี่ยรับฟังความเห็นและนำมาปรับใช้ในซีซั่นสี่ที่จะเน้นไปที่ตัวละครชุดเดิมทั้งหมดตั้งแต่ทีมตั้งต้นในซีซั่นแรกอะซึ่งผมก็ยังไม่ดู <laughs> ก็มันไม่มีให้ดูอะแต่กลายเป็นว่าพอจบซีซั่นสามอะมันกลับให้ความรู้สึกที่ไม่ได้อยากดูซีซั่นต่อไปทันทีอะมันไม่เหมือนที่ตอนดูซีซั่นหนึ่งกับสองอะที่พอซีรีส์จบมันก็ทำให้แบบกระหายที่จะอยากดูภาคต่อทันทีกับซีซั่นสามในตอนจบมันไม่ให้ความรู้สึกนั้นเลยแต่ก็รอแหละเห็นว่าซีซั่นสี่เนี่ยจะเป็นซีซั่นจบด้วยนะแต่ผมก็ไม่กล้ายืนยันเพราะว่ามันก็ยังไม่ได้ดูอะแต่ถ้าพวกคุณติดตามข่าวของเจมส์กันที่ออกมาบอกว่าจะยุบโปรเจกต์ทุกอย่างที่ไม่เกี่ยวข้องกับซูเปอร์แมนที่กำลังสร้างแล้วก็น่าจะคาดการณ์ได้ว่าคงไม่มีภาคต่อหรอกแต่ถ้ามีโอกาสได้ดูซีซั่นสี่ผมก็เลือกที่จะดูนะเพราะว่า Young Justice เนี่ยผมมองว่าคือ animated series เรื่องหนึ่งเลยที่โคตรคุณภาพดีโคตรๆเป็นหนึ่งในบรรทัดฐานด้วยซ้ำของการ์ตูนทางฝั่งอเมริกาว่าการสร้างการ์ตูนเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะสร้างมาเพื่อขายของเล่นเท่านั้นนะหรือการ์ตูนทุกเรื่องที่สร้างมาเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะสร้างมาเพื่อให้เด็กดูอีกต่อไปอะการ์ตูนฮีโร่เนี่ยก็สามารถสร้างมาเพื่อให้มันสนุกได้สนุกกับฉากแอคชั่นสนุกกับบทสนทนาเข้มๆจริงจังไม่ต่างจากดูหนังฟอร์มใหญ่สักเรื่องเลยซึ่งสิ่งที่ทำให้ Young Justice สนุกและเป็นที่ยอมรับของแฟนๆได้มันก็เกิดจากการที่ผู้สร้างเนี่ยแหละครับเขาเข้าใจความรู้สึกของคนดูจริงๆว่าคนดูเนี่ยต้องการอะไรทำแบบไหนคนถึงจะดูคนถึงจะชอบรับฟังความเห็นแต่ก็ไม่ได้ตามความเห็นไปซะหมดกล้าที่จะแตกต่างแม้ผลลัพธ์บางอย่างอาจจะไม่ถูกใจการตลาดแต่ก็สามารถทำให้ Young Justice เนี่ยกลายเป็นหนึ่งใน animated series อีกเรื่องหนึ่งที่ในอีกสิบปีข้างหน้าหรือยี่สิบปีก็จะเป็นที่พูดถึงอยู่ตลอดไป
おいでファンタジー。
อ๋อแล้วก็ซีซั่นสามนะบีทบอยแม่งเคลียร์ชิบหายเลยครับ